สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับกิฟนะคะร้าน Koffee Mart ศูนย์รวมอุปกรณ์กาแฟแบบครบวงจรนะคะ วันนี้นะคะที่กิฟมานะคะกิฟจะมานำเสนอเซตเครื่องชงที่อยู่ตรงหน้ากิฟนะคะ เซตนี้นะคะรวมทั้งหมดแล้วนะคะ อยู่ที่ 42,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมก็สามารถเปิดร้านได้แล้ว จริง ๆ แล้วค่ะเซตนี้เป็นเซตสุดคุ้มนะ เพราะว่าราคาจริงๆอะค่ะจะอยู่ที่ 43,200 บาทเลยนะคะ แต่วันนี้เราลดแบบพิเศษเลยคุณลูกค้าจ่ายแค่ 42,000 บาทเท่านั้นนะคะ เรามาดูบ้างค่ะว่าใน 42,000 บาทนี้นะคะ เราจะได้อะไรไปบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะ เป็นเครื่องปั่น iMix นะคะกำลังมอเตอร์ 1,500 วัตต์ค่ะ ตัวนี้อันนี้เป็นสีแดงจุกๆไปเลยนะคะ จะมีด้วยกัน2สีนะ จะมีสีแดงกับสีดำนะคะ โดยเฉพาะเซตนี้นะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นเครื่องชงนะคะ เครื่องชงของเรานะคะ ก็จะเป็นปุ่มระบบสีฟ้านะคะแล้วก็มีไฟนะคะ แรงดันหัวชง 15 บาร์มาตรฐานนะคะ ด้ามชง 58 มิลค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเครื่องบดค่ะ เครื่องบดกาแฟแบบนี้เลยนะคะ เป็นอัตโนมัติค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเซตแถมต่างๆนะคะ ที่ เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมนะคะ ได้ไปแล้วเนี่ยก็คือพร้อมที่จะไปเปิดร้านได้เลย โดยที่ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะคะ เมื่อคุณลูกค้าซื้อเซตเครื่องชงแบบนี้กับเรานะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นเครื่องชงหรือเครื่องบดก็ได้นะคะ เรามีแถมคอร์สสอนกาแฟเปิดร้านเบื้องต้นนะคะ ให้คุณลูกค้าแถมฟรีไปเลยค่ะ1คอร์สนะคะ วันนี้นะคะกิฟก็จะมีภาพนะคะ มาให้เพื่อนๆกับท่านผู้ชมชมด้วยเนาะในบรรยากาศที่เราได้เริ่มสอนลูกค้านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างและสนุกสนานขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการสอนนะคะ เราก็จะมีอธิบายอะไหล่นะคะ ต่างๆ ที่แถมมากับตัวเครื่องชงนะคะ แล้วก็ตะแกรง single double ค่ะ แล้วเราก็จะแนะนำวิธีการใช้งานฟังก์ชันเครื่องบดกาแฟนะคะ แล้วก็การใช้งานเครื่องชงกาแฟนะคะ ปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ให้กับคุณลูกค้าค่ะ เมื่ออธิบายเป็นการใช้งานเครื่องชงและเครื่องบดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนนะคะ การสอนเมนูกาแฟนะคะ เริ่มต้นก่อนก็คือจะเป็นเมนูกาแฟร้อนแล้วก็ตามด้วยกาแฟเย็น ถ้าคุณลูกค้ามา2ท่านนะคะ เราก็จะให้สลับกันทำนะคะ เมนูกาแฟร้อนและเย็นค่ะ เมนูกาแฟร้อนนะคะ ก็จะมีการ steam นมนะคะ ก็คือเราก็จะมีสอนเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการ steam นมให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ เมื่อสิ้นสุดเมนูกาแฟร้อนต่างๆนะคะ ก็จะเข้าสู่นะคะ การชงเมนูกาแฟเย็นต่างๆนะคะ มีการชิมกาแฟให้ด้วยนะคะ เมื่อสิ้นสุดเมนูกาแฟเย็นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราก็จะมีการแนะนำวิธีการทำความสะอาดดูแลรักษานะคะ เครื่องชงและเครื่องบดให้กับคุณลูกค้านะคะ เครื่องชงเราจะมีทั้งรายวันและรายอาทิตย์ค่ะ ก่อนที่กิฟจะลาไปค่ะ กิฟฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟทำคลิปแบบนี้ตลอดไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้กิฟต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ